สวัสดีค่ะพี่ๆหามาพบกันเช่นเคยนะคะ อีกหนึ่ง EP นะจ๊ะพี่จ้ะพี่สแกน QR code เพื่อเพิ่มเพื่อนนะคะพี่หาสแกน QR code ได้เลยเพื่อเพิ่มเพื่อนนะคะพี่ 062-617-2609 นะคะพี่ 98 ค่ะร้านนัดพระเครื่องนะคะพี่ขาจ้ามาดูแผ่นปั๊มนะพี่นะแผ่นปั๊ม หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังกทมนะพี่นะนี่แผ่นนี้สวยนะพี่เป็นของปั๊ม โทษพูดผิดค่ะพี่พูดผิดโทษขออภัย เป็นแผ่นปั๊มไม่ใช่ของปั๊มพูดผิดนะพี่นะนี่จะมีคำเขียนบอกนะคะพี่หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังกทมนะพี่นะปี2417นะคะพี่ได้มาเดิมๆแบบนี้นะคะพี่ข้างบนมีอย่างนี้จ้ะพี่ จานแบบนี้นะคะยันจ้ะยันของท่านนะจ๊ะพี่จะสวยเดิมเลยนะคะพี่หา สวยเดิมๆแบบนี้เลยเดี๋ยวนัดวัดขนาดให้นะคะถ้าจำไม่ผิดนะคะพี่ หน้ากว้างนะคะพี่หาหน้ากว้างจะอยู่ที่ จะ5นิ้วจะพี่จ๋า5นิ้วแบบนี้เลยนะคะพี่ความสูงอยู่ที่7นิ้วจ้ะพี่สามารถไปใส่กรอบนะจ๊ะพี่ใส่กรอบ ตั้งหิ้งตั้งพานได้นะจ๊ะพี่จ๋าแผ่นปั๊มนะเป็นของเก่าสวยงามแบบนี้นะคะ900เท่านั้นค่ะพี่ขา900ตามด้วยพระปกจ้ะพี่จ๋ามีด้วยกันถึง3องค์ด้วยกันนะคะพี่เป็นของหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่นาคปกใบมะขามนะคะพี่นี่จะปี21นะคะพี่กรรมการกล่องกำมะหยี่สีน้ำเงินแบบนี้เลยนะคะพี่ กล่องจะเก่าหน่อยนะคะพี่เพราะว่าพระเหมามาเนาะได้มาแบบนี้เลยแล้วจะให้พี่ดูทีละองค์นะจ๊ะให้พี่ชมทีละองค์เนาะพี่เนาะจ้ะพี่ จ้าพี่ชิ้นแรกนะจ๊ะพี่เป็นปกอย่างนี้จ้ะนี่จ้ะเห็นชัดไหมนี่นะคะพี่แป๊บนึงนะนี่เป็นของหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่จิ๋วๆนะพี่นะปกเล็กนะนี่มีคำเขียนบอกว่าหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่นี่ จ้ะพี่จ๋าอุ๊ยหล่นไหนละแป๊บนึงนะคะพี่แป๊บนึงนะ นี่จ้ะ เล็กมากอะจ้ะพี่นี่เล็กๆนะชิ้นแรกนะจ๊ะพี่เป็นกระไหล่ทองนะพี่เนาะกระไหล่ทองจ้าชิ้นที่สองนะคะพี่นี่เป็นเนื้อออกนวะจ้ะพี่จ๋านี่นะจ๊ะ แบบนี้นะพี่นะเดี๋ยวนะจะซูมให้พี่เห็นชัดๆก่อนนะจ๊ะพี่ นี่ชัดๆนะนี่จะสวยมากเลยนะคะพี่ด้านหลังนะจ๊ะพี่มีคำว่าหลวงปู่โต๊ะเช่นกันนะจ๊ะพี่อันนี้เป็นนวะนะจ๊ะจ้ะชิ้นสุดท้ายนะคะพี่จะเป็นลมดำนะพี่เนาะ เป็นลมดำนะคะเป็นเหรียญลมดำนะคะพี่นี่จ้าพี่จ๋าแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่ จ้ะพี่เก่าเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่เป็นยกกล่องมานะคะพี่เป็นพักกล่องนะพี่เนาะจ้ะ มีด้วยกันถึง3เหรียญด้วยกันนะคะพี่3องค์ด้วยกันนะคะพี่ขามีเนื้อนวะแล้วก็เนื้อลมดำแล้วก็เนื้อ กระไหล่ทองนะพี่เนาะนี่เดี๋ยวเราจะใส่ให้พี่ดูนะ จ้าพี่หนึ่งกล่องจะเป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะนี่จ้ะสวยงามแบบนี้เลยนะจ๊ะจ้ะพี่900 บาทจ้ะพี่จ๋า900 บาทเท่านั้นนะจ๊ะจ้ะพี่ ค่ะต่อมานะคะพี่ มาชมพระโปรโมชั่นนะคะพี่องค์ละ600เริ่มที่อันนี้ก่อนนะจ๊ะพี่นี่จ้ะสวยเดิมเก่าเดิมแบบนี้เลยนะคะพี่เป็นปิดตานะคะพี่ขาปิดตานะ นี่ เป็นพระ อย่างเงี้ยค่ะพี่พระปิดตาหลวงปู่หมุนนะพี่เนาะนี่รวยทันใจจ้ะพี่จ๋าบ้านจานนะพี่600 บาทนะกล่องละ600 บาทต่อมานะคะพี่นี่จ้าเป็นพระปิดตานะคะพี่หลวงปู่โต๊ะนะปี23นะคะพี่ขา21ถึง23นะพี่นะนี่ เป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่เก่าเดิมๆแบบนี้เลยนะคะจ้ะพี่จ๋า600 บาทจ้า กล่องที่3นะคะพี่เป็นนี่จ้า พระพุทธชินราชนะคะพี่ขาพระพุทธชินราชนะด้านหลังเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่นี่ วัดโคสิทธารามนะพี่นะเป็นของหลวงพ่อกลวยหรือเปล่าไม่แน่ใจเลยนะพี่นะได้มาแบบนี้ค่ะหลวงพ่อกลวยปลุกเสกค่ะพี่นี่ผูกพัทสีมานะคะพี่นี่ปี21นะจ้ะพี่จ๋า600 บาทจ้าพี่ ต่อมานะคะพี่มาชมโปรโมชั่นองค์ละ600นะคะพี่ คู่ละ 1,000 กันนะคะเริ่มที่นี่เลยจ้ะพี่นี่หลวงปู่ศุขจ้ะพี่จ๋านี่ หลวงปู่ศุขนะคะพี่ด้านหลังเป็นแบบนี้จ้ะ นี่จ้ะ600 บาทนะจ๊ะพี่600 บาทนะจ้ะพี่จ๋าแล้วก็นี่จ้ะปิดตาหลวงปู่ศุขจ้ะพี่ปิดตาหลวงปู่ศุขเนาะพี่เนาะนี่ ด้านหลังเป็นแบบนี้จ้ะพี่นี่แผ่นสีทองแบบนี้นะคะพี่600 บาทเช่นกันจ้าพี่600 บาทนะจ้าพี่หมากเป้งพี่หมากเป้งเป็นสิงนะคะพี่นี่ เป็นสิงนะ600 บาทเช่นกันจ้าพี่จ๋า600 บาท แล้วก็มีเหรียญหลวงปู่ดูนะพี่นะมี2เหรียญกระไหลทองเนาะเป็นพระพรหมรูปวงรีวงไข่แบบนี้ค่ะ นี่จ้ะวงรีนะจ๊ะพี่600 บาทจ้าต่อมานะคะพี่เป็นพระพรหมจ้ะพี่เป็นเหรียญโล่นะพี่เนาะแบบนี้เลยจ้ะ จ้ะ600 บาทจ้ะพี่จ้าแล้วก็มีนี่จ้าพี่วัดสามปื้มนะพี่เนาะนี่ วัดสามปื้มเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่600 บาทจ้า ตามด้วยสมเด็จจ้ะพี่สมเด็จองค์นี้นะคะพี่ใส่ตลับมาเรียบร้อยแล้ววัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะพี่ จ้า600 บาทจ้ะพี่จ๋า600 บาทจ้าพี่ต่อมานะคะพี่เป็นหลวงพ่อเงินจ้ะพี่เนื้อเขียวอมเหลืองอ้วนๆแบบนี้นะจ๊ะพี่พิมพ์ขี้ตานะพี่เนาะจ้ะเก่าเดิมสวยเดิมแบบนี้เลยจ้ะพี่ใต้ฐานไปแบบนี้นะจ๊ะ600 บาทจ้าพี่จ๋า600 บาท เวสสุวรรณจ้ะพี่ เวสสุวรรณหลวงปู่ทิมนะคะพี่นี่เป็นของหลวงปู่ทิมนะพี่นะนี่เจ้าของเดิมเขาแกะทองออกอะพี่ เลยเหลือแต่พลาสติกแบบนี้นะจ๊ะพี่จ้ะเล่นกันน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะพี่จ๋า600 บาทจ้า เหรียญยันดวงนะจ๊ะพี่หลวงพ่อผินนะราชบุรีนะพี่นะนี่เป็นของเก่านะดวงเดียวนะพี่นะ600 บาทจ้า ต่อมานะคะพี่นี่จ้ะ พระพุทธชินราชนะพี่นะนี่เก่าเดิมแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ เลี่ยมกรอบมาเรียบร้อยแล้ว600 บาทจ้าพี่จ๋าต่อมานะคะเป็นนี่จ้ะ เขี้ยวแกะเป็นพระปิดตานะคะพี่หลวงพ่อเดิมนะพี่นะ600 บาทเท่านั้นจ้ะพี่600 บาทนะคะจ้า แล้วก็นี่จ้ะพี่ลกช้างจ้ะพี่จ๋าลกช้างนะคะพี่เป็นของเก่าเดิมๆแบบนี้เลยตรงนี้มีทองแปะนะคะพี่หา600 บาทจ้าพี่ นาคปกจ้ะพี่พระนาคปกสนิมแดงนะคะพี่หา เป็นนาคปกสนิมแดงนะพี่นะนี่ แบบนี้เลยนะจ๊ะพี่600 บาทเท่านั้นจ้าพี่จ๋า600 บาท พระกิ่งค่ะพี่ค่ะ มีเสียงกิ่งนะคะพี่ คาบเบ้าเดิมๆแบบนี้นะคะจ้ะเป็นของเก่าเดิมๆแบบนี้ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่600 บาทจ้าพี่จ๋า600 บาท อันนี้เป็นพระกิ่งเช่นกันจ้ะพี่แต่เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะพี่ จ้ะ อันนี้เป็นหล่อตันนะพี่นะไม่มีเสียงกิ่งนะพี่นะจ้ะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์เมฆพัดจ้ะพี่600 บาทจ้าพี่จ๋า จ้ะพี่ต่อมานะคะพี่นี่ เป็น นางกวักนะคะพี่ข้างล่าง ตรงนี้เป็นตะกรุดด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่เป็นนางกวักหลวงพ่อเดิมนะคะพี่อันนี้600 บาทเช่นกันจ้าต่อมานะคะพี่ คำหมากค่ะคำข้าวพร้อมแก้วสารพัดนึกนะจ๊ะพี่600 บาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋า600 บาทนะจ๊ะจ้ะเป็นเลี่ยมแดงนะพี่นะ600 บาทจ้า ต่อมานะคะพี่มาชมพระโปรโมชั่นองค์ละ700กันนะคะพี่เริ่มที่นี่กันเลยค่ะพี่ เสือกวักค่ะเสือหน้าแมวนะคะพี่เป็นเสือกวักนะพี่น้องนี่ สวยเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ้า700 บาทจ้าชิ้นที่1นะ700นะจ๊ะพี่ตามด้วยนี่จ้ะพี่เหรียญจ้ะพี่เหรียญหลวงพ่อเขียนนะคะพี่นี่เป็นเหรียญเก่าเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ปี05นะคะพี่เหรียญขวัญถุงนะหลวงพ่อเขียนนะคะพี่700 บาทจ้าพี่จ๋า จ้าพี่ ปลาตะเพียนหลวงพ่อจงนะจ๊ะพี่จ๋าวัดหน้าต่างนอกเนาะนี่ฟิล์มเก็บไว้อย่างดีเลยนะจ๊ะนะจ๊ะพี่ปลาตะเพียนนะจ๊ะพี่หลวงพ่อจงนะพี่นะตัวนี้นะ700 บาทนะพี่นะสวยมากจ้ะพี่ชมดิเป็นปลานางกวักนะพี่นะตรงนี้เป็นนางกวักพี่เห็นไหมปลานางกวักนะพี่นี่กวักเงินกวักทองนะพี่นะโชคลาภยิ้มแหละจ้ะเก็บไว้อย่างดีเลยจ้ะพี่ในถุงนี้นะจ๊ะนี่จ้า700 บาทนะจ๊ะพี่จ๋าตามด้วยเหรียญนี้นะจ๊ะพี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะขออภัยนะนี่อันนี้ไม่ทราบที่เลยค่ะพี่นี่พระครูกรุณา วิหารีนะจ๊ะพี่วัดกิ่งแก้วนะจ๊ะพี่นี่วัดกิ่งแก้วนะพี่นะพี่ท่านใดทราบนะนี่จ้า700 บาทเท่านั้นจ้าพี่จ๋า700 บาทวัดกิ่งแก้วนะพี่นะจ้าเน้นย้ำให้พี่หน่อยนะให้นัดหน่อยนะพี่นะเวลาปิดนะบอกว่าวัดกิ่งแก้วแบบเนี้ยนะจะได้หาเจอจ้ะบางทีก็เนาะพี่เนาะสายตาไม่ค่อยดีหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่จ๋าชุติทโลนะอันปากกานะพี่นะปี21หนุมานนะจ๊ะพี่หนุมานชนะทุกอย่างเลย700 บาทจ้าพี่จ๋า700 บาทนะจ๊ะพี่จ้ะต่อมานะคะพี่นี่จ้า เป็นเหรียญ จ้ะ นี่จ้า วัดทุ่งหล่อนะพี่นะนี่เป็นเหรียญเก่าแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ เก่าเดิมๆแบบนี้เลยข้างหลังมีจานแบบนี้นะคะมียันแบบนี้นะคะพี่ยันตารางนะพี่นะจ้ะพี่จ๋า700 บาทจ้าพี่700 บาทนะวัดทุ่งหล่อนะพี่นะต่อมานะคะพี่ชมเหรียญนี้จ้า เหรียญนี้จ้ะพี่นี่ วัดบาง
นิยมทุกคนเลย
จ้าพี่นี่หลวงพ่อคงนะพี่นะวัดบางกะพีนะพี่นะเป็นเหรียญเก่าแบบนี้เลยเก่าเดิมแบบนี้เลยปี 2500 เลยนะจ๊ะพี่นี่ แต่ว่าเหรียญยังเห็นความสวยงามนะพี่นะ700 บาทนะจ๊ะ700 บาทจ้ะ ต่อมานะคะพี่นี่จ้าเป็นหนุมานจ้ะ เขาควายเผือกนะคะพี่แกะเป็นหนุมานอย่างนี้จ้ะมีรอยจานเรียบร้อยแบบนี้นะคะพี่ นี่จ้าสวยเดิมเก่าเดิมแบบนี้เลยนะจ๊ะ700 บาทเท่านั้นจ้าต่อมานะคะพี่เขี้ยวเสือจ้ะพี่ใส่ตลับมาเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ยังเหลืออยู่นะจ๊ะพี่ชิ้นนี้นะ700 บาทจ้า จ้ะพี่นี่จ้านี่หลวงพ่อดิ่งจ้ะพี่หลวงพ่อดิ่งนะจ๊ะพี่จ๋าหลวงพ่อดิ่งนะจ้ะพี่สวยเดิมเก่าเดิมแบบนี้เลย700 บาทจ้า จ้ะพี่ ตามด้วยนี่จ้ะพี่นี่ พระพุทธชินราชนะคะพี่พิมพ์แต่งนะคะถอดซุ้มได้นะคะพี่สวยงามมากเลยซุ้มสามารถถอดได้นะคะพี่ดูดิซุ้มถอดได้อย่างนี้เลยนะจ๊ะพี่ซุ้มถอดได้นะจ๊ะพี่นี่ สวยงามค่ะพี่หาซุ้มถอดได้ด้วยนะจ๊ะพี่ นี่ ถอดแล้วก็ใส่แบบนี้นะคะพี่ปี 2500 นะคะพี่หานี่ใต้ฐานมีโค้ดนี่จ้ะพี่โค้ดยังคมอยู่เลยนะจ๊ะพี่ไม่ได้เลือนลางเลยนะจ๊ะพี่สวยงามมากเลยองค์นี้นะคะพี่700 บาทนะจ๊ะพี่700 บาทจ้า พี่หาพี่พระโปรโมชั่นนะคะองค์ละ600สามารถจับคู่ได้นะคะพี่องค์ละ700ไม่ได้ลดแล้วนะจ๊ะพี่ไม่ได้ลดแล้วนะจ๊ะพี่จ๋า จ้าตามด้วยเหรียญนี้จ้ะพี่ เหรียญนี้นะจ๊ะพี่ นี่จ้ะ นี่ จ้ะพี่จ๋าเป็นของเก่านะคะพี่นี่ เดิมๆแบบนี้นะจ๊ะพี่นี่ นี่จ้ะพี่ เป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่700 บาทจ้ะพี่จ๋า700 บาทนะจ๊ะจ้ะพี่ จ้า คุณแม่ชีบุญเรือนจ้ะพี่ล็อกเก็ตคุณแม่ชีบุญเรือนนะจ๊ะพี่แบบนี้เลย เก่าเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่เป็นสร้อยจ้ะพี่จ๋าพอพร้อมล็อกเก็ตนะคะพี่ของคุณแม่ชีบุญเรือนนะคะพี่สร้อยพร้อมล็อกเก็ตนะจ๊ะพี่จ๋านี่900 บาทจ้ะพี่900 บาทนะจ๊ะนี่จ้ะพี่แล้วก็นี่จ้ะ สิงห์สามขวัญจ้ะพี่นี่หลวงพ่อหอมนะพี่นะนี่ ตัวนี้นะพี่นี่เป็นงาแกะสิงห์สามขวัญนะจ๊ะพี่900 บาทจ้าพี่900 บาทนะจ๊ะ900 บาท พร้อมด้วยกลาจ้ะพี่ กลาตาเดียวแกะเป็นราหูอมจันทร์นะจ๊ะพี่ด้านหลังมีรอยจานอักขระชัดเจนแบบนี้ของหลวงพ่อน้อยนะจ๊ะพี่จ๋านี่900 บาทเช่นกันจ้ะพี่สำหรับ EP นี้นะจ๊ะพี่ฝากพี่ๆนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านขวามือให้นัดหน่อยนะคะพี่เพื่อที่จะไม่พลาดนะคะเวลาที่นัดทำคลิปนะพี่เนาะสำหรับ EP นี้กราบสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะพี่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ